ข้อ สองศูนย์สี่แปด ค่ะ โจทย์กำหนดให้นะคะ เซต A บอกว่าเป็นเซตของ x โดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนคู่บวก แล้วก็ x น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ เราก็มาเขียนแจกแจงสมาชิกก่อนว่า x a a เนี่ยมีอะไรได้บ้างนะคะ ก็เริ่มจากเนื่องจากเป็นจำนวนคู่บวก ก็จะเริ่มที่ สอง แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไล่ไป สี่ หก แปด ไปเรื่อยๆ จนทั้งถึง หนึ่งร้อย เลยนะคะตัวสุดท้ายคือ หนึ่งร้อย เพราะเขาบอกว่า x เนี่ยน้อยกว่ามีเท่ากับด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ต้องระวังไม่รวมศูนย์นะคะ ศูนย์เนี่ยเป็นจำนวนเต็มศูนย์ ไม่ได้เป็นจำนวนบวกนะคะ ศูนย์ก็อยู่ของมันคนเดียวนะคะ เสร็จแล้วมาดูเซต B บ้าง บอกว่าเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิก A และ สาม หาร x ลงตัวนะคะ ก็มาดูว่าในนี้อันไหนที่ สาม หารลงตัวบ้าง สังเกตดูว่าที่เป็นจำนวนคู่เนี่ยคือ สอง หารลงนะคะ ทีนี้พอมาเอา สอง หารลงตัวกับ สาม หารลงตัว ให้ให้ใช้หาคอรนอก็จะได้เป็น เพราะฉะนั้นให้หาที่ หก หารลงตัวนะ ก็เอา สอง กับ สาม เนี่ยมาหาคอรนอได้ หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้ออกมาเป็นเริ่มจากนะคะ หก หนึ่ง หก ก็ท่องแม่ หก ไป หก สอง สิบสอง อย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนทั้งถึงตัวก่อน หนึ่งร้อย ต้องเป็นเท่าไหร่ที่ หก หารลงนะคะ เราก็ลองไปทดลองดู เอาเป็นสัก สิบห้า แล้วกัน สิบห้า คูณกับ หก หก ห้า ได้ สามสิบ หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า เก้าสิบ ยังได้อยู่นะคะ ก็เป็นสัก สิบหก สิบหก มาคูณกับ หก นะคะ หก หก สามสิบหก หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า ได้ เก้าสิบหก นะคะ ก็เนี่ยแหละ เก้าสิบหก คือตัวสุดท้าย สังเกตดูว่าถ้าเกิดเราบวกเข้าไปอีก หก เนี่ย มันเกิน หนึ่งร้อย ละ อย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ว่าเซต B หน้าตาเป็นแบบนี้ เขาถามว่าจำนวนสมาชิกของ power set B เท่ากับข้อใด จำนวนสมาชิกของ power set เนี่ยนะคะ มันก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลัง n โดยที่ n เนี่ยคือจำนวนว่ามีกี่ตัวนะเราก็ต้องไปหาก่อนว่ามีกี่ตัว ใช้เรื่องลำดับและอนุกรมมาช่วยก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมองว่าจากลำดับเลขคณิตนะคะ ลำดับเลขคณิต อันนี้เป็นลำดับเลขคณิตนะ เพราะว่าห่างกันทีละหกไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาใช้ตัวนี้ค่ะ เราอยากรู้ว่ามีกี่พจน์ เราก็ใช้สูตรเป็น an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง วงเล็บ d คูณ d แบบนี้นะคะ an ก็คือ เก้าสิบหก เอ หนึ่ง ก็คือ หก บวกด้วย n ลบหนึ่ง d คือ หก ค่ะ ก็คูณกันเข้าไป ก็เป็น หก n ลบหก ฝั่งนี้เป็น เก้าส สิบหก หกลบหกก็หมดไปนะคะ ก็จะเหลือเป็นหก หก n เท่ากับ เก้าสิบหก ก็คือเอา เก้าสิบหก หารด้วย หก ก็เท่ากับ n เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ n ออกมาก็เท่ากับ สิบหก นะคะ หารกันแล้วได้ สิบหก พอดี ดังนั้นจำนวนสมาชิกก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สิบหก เพราะฉะนั้น n ของ P B แบบนี้นะคะ ได้เป็น สอง ยกกำลัง สิบหก นั่นเอง ก็จะตอบเป็นข้อหนึ่งค่ะ
เรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ ผ่านเว็บได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื้อหาครบ คลังข้อสอบขนาดใหญ่ เริ่มเรียนได้ทุกวัน แล้วพบกันที่ DekTalent Com